เดินนี่ละจ้ะ
ไม่เอาแดด
มันก็จะเห็นฝั่งนี้
และเป็นอะไรไม่รู้เครื่องนี้ชอบอัดตลอดเลยเห็นไหมกูยังไม่กดอัดอัดตลอดงงมาก
อุ๊ย
ใช่อัดตลอดจริง
นี่ยังแม่ไปโดนตรงนี้หรือเปล่า
ๆไม่เกี่ยวปะ อันนี้ไม่มีบลูทูธจ้า
เกี่ยว เอาเหรอ
ไม่มีนี่ไม่มีกดให้ดูไม่มีจ้างงมาก
เอาแล้วค่ะ
โอเควันนี้ลูกตาลวันนี้เราเป็นเกียรติมากเพราะลูกตาลมีท็อปคิวเนาะเป็นตากล้องให้เรา
ครับ แล้วเราจะคุยเรื่องประเด็นเรื่องอะไรกันดีครับวันนี้
ประเด็นวันนี้แหละครับไม่มีนะครับอยากสัมภาษณ์ผู้ชาย
ใช่ครับ สัมภาษณ์ผู้ชายได้เลยยินดี
เพราะสัมภาษณ์ผู้หญิงไปเยอะแล้ว
สวัสดีครับ
มีคำถามทางบ้านค่ะ
ยังไงไหนเล่าเออ
ว่ามา
ลูกค้าทางเหนือซื้อเยอะไหมคะ
เยอะมาก ไม่อยากไม่ขิงภาคอื่นนะครับแต่ว่าเยอะมากๆเยอะกว่าภาคอื่นครับ
ไม่ขิงภาคอื่นนะครับสีไปกับภาคอื่น
<laughs> ไม่ได้ขิงภาคอื่นครับแต่ขายเยอะกว่าภาคอื่นมากๆ
ใช่
ทำไมถึงขายได้คะโซน
เออ
มีกลยุทธ์อะไรในการไปขายลูกค้าภาคเหนือ
เพราะว่า สำหรับผมแล้วนะฮะรณชัยวงศ์พรภักดีหรือว่าชื่อเล่นว่าแตงเนี่ย
เออ
เรียกสั้นๆว่าแตง
ได้ครับ
เรียกยาวๆว่าแต
แต
ง
ง
อย่าชอบแบบไหนเรียกแบบนั้น คือ
แล้วเป็นคนยาวหรือคนสั้น
เป็นคนชอบให้เรียกยาวๆมากกว่า
โอเคได้ครับโอเค
ทีนี้เนี่ยผมดูแล เหตุผลที่ขายได้ดีเนี่ยเพราะว่าผมเอาใจใส่ลูกค้าแล้วก็ดูแลทั้งงานขายแล้วก็บริการหลังการขายนี่คือเคล็ดลับที่
เยี่ยม
มูลค่ากว่า10 ล้านเลยนะที่ผมพูดวิธีการที่บอกไปเนี่ยมูลค่าปกติไม่เคยออกมาพูดกับใครเลยนี่
อ่า อ่าอู้
เห็นว่าเป็นพี่กบ
กบมารีวิววันนี้ก็เลยเนาะโอเค
ก็เลยเป็นนี่เป็นครั้งแรกที่บอกความจริงเลย
โอ้
มีคนหัวเราะอยู่หลังกล้อง
เออเดี๋ยวให้ดูเซลล์ขิวไอเซลล์ขิมเซลล์ขิว
ใช่ครับ
<laughs>
เราก็ดูแลตั้ง เรียกได้ว่าทำงาน25ชั่วโมงเลย
โอ้โห
เหมือน call center ที่นี่เลย
เออ
call center ที่นี่ก็ดูแลเขาเรียกว่าดูแลลูกค้า25ชั่วโมงเหมือนกัน
24 5 ชั่วโมงใช่โอ้ทำไมต้องมองแรงใส่ผู้ชายด้วยอ่ะ
หมายถึงว่าสัปดาห์ละ25 ชั่วโมง
ไม่ใช่ครับ
<laughs> วันละ ท่าน
เราจะมีประมูลงาน
ประมูลเครื่องจักรครับ
ประมูลเครื่องจักรนะ
ประมูลงานแล้วนะ
ประมูลเครื่องจักรเริ่มต้นที่
399,000 บาทวันนี้แต่
รุ่นอะไรครับ
EC 210B ครับแต่ที่มหาชัยประมูลอยู่ที่ 199,000 บาทแล้ววันนั้นดูคลิปคุณแตงที่เขาแบบเทคนิคเครื่องจักรอะอยากแบบชอบมากเลยแบบบอกลูกค้าว่าเครื่องจักรแบบนี้ทำอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมถึงมีวิธีอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจง่ายจังอย่างเราฟังคลิปเราเข้าใจง่ายเลยเช่น
อืมอืม
อ่ะเทคนิคยังไงรถสมมุติว่าวันนี้ ลูกค้าน่ะจะไปซื้อขุดบ่อทรายบ่อดินเนี่ยคนใช้รถกี่ตันกี่ตันอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราอาจจะอยู่ในวงการมาพอสมควรเพราะงั้นเราวิ่งเข้าไปเจอหน้างานลูกค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลาย
ครับ อ่า
เพราะงั้นเวลาเราเข้าไปหาลูกค้าเนี่ยเราแค่เห็นโมเดลรถที่ลูกค้าจอดอยู่เนี่ย
อ่า นะฮะ
เราก็รู้แล้วว่าลูกค้าใช้รถ
ประมาณไหนอ่า
ประมาณไหน เราก็จะได้แนะนำรุ่นถูกคือจริงๆแล้วเราต้องทำการบ้าน
อ่า
เคล็ดลับเลยนะครับต้องการบ้านอันนี้มูลค่า100 ล้านเลยนะฮะ
เออ100 ล้านเพิ่มมาอีกเลเวลแล้ว
คือผมเนี่ยเข้าไปไซต์งานลูกค้าเนี่ยเราเห็นโมเดลลูกค้าเสร็จเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่า ลูกค้าใช้รถประเภทไหน เพราะงั้นเราก็จะประมวลผลแล้วว่าเราจะต้องเข้าไปเสนอราคาลูกค้าโมเดลอะไร
อืม ครับ
นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะฮะเพราะงั้นแล้วสิ่งที่สำคัญคืออะไร เราต้องรู้จัก แบรนด์ของอย่าเรียกว่าคู่แข่งนะฮะเรียกว่าเพื่อนร่วมอาชีพ
เพื่อนร่วมอาชีพที่เราใช้กับเราเออ
ทุกแบรนด์ว่าแต่ละโมเดลเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่นเราเข้าไปเราเห็นแล้ว แบรนด์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ่า
950 รู้เลยว่าเราต้องเสนอ
อ่า
958F
อ่าเราเออ
นี่นะนี่เป็นเคล็ดลับเลย
อ่าอ่าเคล็ดลับ
เพราะงั้นแล้วเนี่ยการที่เรารู้โมเดลของเครื่องจักรเยอะๆเนี่ยมันทำให้เรา สามารถที่จะเสนอลูกค้าได้ตรงจุดอะพี่กบ
compare ได้เนาะเออ อืมโอเคได้
ไม่รู้ว่าจะมอง ตอนนี้ผมพยายามมองกล้องนะฮะผมพยายามมองกล้อง เพราะว่ารู้สึกว่าเราต้อง concentrate กับอะไรบางอย่างให้มันแบบชัดๆมองกล้องครับมองกล้องอยู่
อ่า มามองกล้องใช่ไหมเนี่ย โอเคเบื้องหลังคือน้องโลตามีท็อปคิวถือกล้องให้เราอยู่เนาะจะบอกว่าที่คุยวันนี้ก็คือแบบเพลินๆม่วนๆจอยๆเนาะแต่บอกว่า
สบายๆครับสบายๆ
ก็เป็นเซลล์ท่านหนึ่งที่เป็น top sales เอออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ดูแลลูกค้าดี
สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับ
ยังไงครับ
พนักงานขายหรือว่าหลายๆหลายๆสายเนี่ยคือ
อ่ะเป็นเทคนิคอะไรยังไง
เป็นเทคนิคเลยนะฮะเราต้องมีความมั่นใจ
อ่า
ใน product ที่เราขาย
self confidence เนาะ self ใน product ก่อนเนาะ
ต้องเชื่อก่อนฮะ
product loyalty
เชื่อว่าเราจะขายได้
อ่า believe ก่อน
มีความมองกล้อง
เชื่อไหมฮะ เชื่อ
อืม
จิตวิทยาครับเราต้องเชื่อก่อนว่าเราจะขายได้ เชื่อแบบสนิทใจเลย
ที่หัวเราะไม่ใช่นะเขามองกล้องแล้วมองมีท็อปคิวก็งงอยู่
มองกล้องครับ มองกล้อง
คุณแตงแต่ว่าตะกี้คุณแตงบอกว่า ขายดีกว่าภาคอื่น
ครับ
แล้วเซลล์ภาคอื่นเขานั่งอยู่เนี่ยลูกตาล
ครับ
มีอะไรจะโต้เถียงไหมคะ
อ่ะ
ไปเลย
สักหน่อยสักหน่อย
มีอะไรจะโต้แย้งไหมคะ
อ่ะโต้แย้งหน่อย
เออ มา
ขายดีกว่าภาคอื่น
เออเขาบอกขายดีกว่าภาคอื่น
ต้องถามว่าเอาอะไรมาวัด
เออ
อุ้ยเออ
เออยังไงอะไรมาวัดเออ
วัดจาก
เอานี่ตัวต่อด้วยเหรอ
ใช่เอาเนี่ยวัดจากอะไรแต่จริงๆก็คือขายดีทุกภาค
เออ อ่ะวัดจากอะไร
ต้องบอกว่าขายดีทุกภาคแล้วแต่ช่วงฤดูกาล
เออ อ่า
ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเครื่องจักรมันแบ่งเป็นตาม seasonal เนาะสมมติ ลูกค้าที่เป็นภาคเกษตรถ้ามีช่วงฝนหน้าข้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าลงงานไม่ได้อยู่แล้ว
อ่า
อย่างเช่น ขิมดูเขตทาง ที่ไหนดีนะ สมุทรสาครสมุทรสงคราม
สมุทรสาครอ่า
ยังไงผมก็ยืนยันว่าผมขายดีกว่าครับผมนิสัยไม่ดีด้วย ผมต้องการขิงทุกคนที่อยู่ในทุกภูมิภาคว่าผมขายดีที่สุดครับ
เออ เออ
ไม่ว่าจะเป็นทางภาคเหนือนะฮะ
ทำไมเราต้องขิงกันเอง
เออ
เหนือ
อันนี้เราอยู่กับโต้วาทีกันเหรอ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเหนือราชบุรีเหนือประจวบ
อืม
เหนือทุกอย่างฮะ ขายดีหมดเลย
อ่า
เขาไปทุกที่
ไปทุกที่ฮะ
อ่า
เขามี connection อยู่ทั่วประเทศไทย
คือพื้นที่มีในแตงเนาะเออ
ก็ต้องยอมรับ ใช่
ที่คุณขิมขยายความนิดนึงก็คือเขากำลังจะบอกว่าผมเนี่ยขายข้ามเขตฮะขายข้ามเขตขายข้ามพื้นที่
ช่วยกันดูแล
ช่วยกันดูแลเนาะช่วยกันขายเออ
เพราะว่า ล่าสุดก็คือที่พระรามสองก็เป็นลูกค้าทางเหนือเนาะที่มาดูแลงานรับเหมา
เออ
ครับ
ตรงนั้น
เออ
ลูกค้าเหลืออะไรคะ ลูกค้าค่ะลูกค้า
โอเค
ดู
นอกจากคือผมอยากจะฝากทุกๆคนไว้นิดนึงนะครับว่า ผมเนี่ยดูแลลูกค้ามาค่อนข้างเยอะอะไรหลายๆอย่างเนี่ย สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนคือว่าผมก็อยากให้คนอื่นมาดูแลผมบ้าง นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกครับ
งั้นเราพี่แตงก่อน คนแขกเบาะเปิด
คนนี้ครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นมีบทบาทสำคัญของ
อะไรครับ
Top Q เพราะงั้นแล้วอยากจะคุยกับเขานิดนึงครับว่าเขาคิดยังไง อ่ะ
คิดยังไงกับพี่แตงเหรอ
คิดยังไงกับ พี่แตงครับ
<laughs>
เราจะไปกันต่อได้ไหม
ได
เออ้
ค่ะถ้าอะไรถ้าทุกอย่างมันลงตัว มันน่าขับมันอะไรก็ไปได้
โอเคงั้นเดี๋ยวขอ
อะไรน่าขับคะ
รถหมายถึงเครื่องจักรค่ะ
นี่เรากำลังพูดถึงว่าไปกันได้นี่คือช่วยกันขายเครื่องจักร
อ่า
ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ไปข้างหน้า ใช่ไหม
ได้ใช่ค่ะถูกต้องได้ค่ะเรา รถเรานะคะพร้อม service พร้อมบริการเซลล์สวยแล้วก็หล่อแล้วก็น่ารักแบบ
จะเป็นเซลล์หน้าตาดีแล้วเนี่ยมีอะไรดีครับคุณพล
โอ้โห
อยสวย
ชงมาขนาดนี
ชงมาแบบไม่ให้คิดเลย
้
ก็ดีเยอะ
<laughs> ดีค่ะความรู้ดีให้บริการลูกค้าดีใส่ใจในการบริการกับลูกค้าคอยตอบคำถาม แชทมานะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะของ Top Q Top Q นะคะแล้วก็ไลน์ของ
ชื่อเพจว่า
Top Q นะคะถ้าแชทมาคือจริงๆแล้วจะเจอพลอยเอง
ครับก็อย่าตัดคลิปเลยนะก็ยังไงรบกวนช่วย
ฝากช่อง
ช่วยจำดู
ฉากซีนเมื่อกี้เหมือนเป็นตลกเฮฮา
ฝากช่อง TikTok
ได้
ส่งให้กับ ITI
เป็นมุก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 
ดูเลยเป็นมุกเป็นมุก
ขอบคุณคุณแตงเนาะขอบคุณคุณขิมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ วันนี้สนุกมากครับสนุกไหมฮะ
สนุกค่ะ
สนุกมากๆครับสนุกไหมครับอาน้อง
สนุกมากเลยค่ะพี่ขา
มีแต่คนสนุกนะครับ
อ่า
ก็คิดว่าครั้งต่อไปเราคงจะได้มาคุยกันแบบนี้อีก
อ่าโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ยังมีครั้งต่อไปเหรอคะ
ะ
มีครั้งต่อไปแน่นอนครับ
ก็คือบ่ายนี้แหละ
<laughs>
ปิดท้ายกันที่ความสวยของลูกตาลนะฮะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเจาะลึกลูกตาลและการประกวดมิสแกรนด์ปีนี้นะ ฝากติดตามด้วยนะ